สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการดูแนวโน้มของตลาดเป็นเนี่ยจะช่วยให้เราลงทุนได้ง่ายขึ้น จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการที่เราดูแนวโน้มของตลาดเป็นเนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถลงทุนได้ง่ายขึ้น ซึ่งผมเองนะครับก็แบ่งเหตุผลออกมาเป็นสองข้อใหญ่ๆนะครับ เหตุผลแรกก็คือ การที่เรารู้ถึงแนวโน้มของตลาดเนี่ยว่าเป็นขาขึ้นหรือว่าเป็นขาลง มันจะช่วยให้เราสามารถเลือกวิธีที่เราเอามาใช้ในการลงทุนได้อย่างถูกต้องนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าหุ้นเนี่ยเป็นขาขึ้นเราก็จะใช้วิธีเป็นการเข้าไปซื้อหุ้นแล้วก็ถือไปเรื่อยๆนะครับ ให้ราคาหุ้นมันปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆ หรือว่าถ้าเกิดว่าหุ้นเป็นขาลงนะครับ เราก็จะใช้วิธีเป็นการลดหุ้นออกจากพอร์ตของเรานะครับ เพื่อเก็บเงินสดเอาไว้ รอให้หุ้นมันปรับตัวลงมาในราคาที่ต่ำที่สุดแล้วเราค่อยเข้าไปซื้ออีกทีนึงอะไรประมาณนี้ ซึ่งการที่เรารู้ถึงแนวโน้มตลาดนะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงของเราได้เป็นอย่างดีเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ถึงแนวโน้มตลาดนะครับ เราก็จะไม่รู้ว่าในจุดที่เราเข้าไปเนี่ยมันมีความเสี่ยงขนาดไหน เหตุผลที่สองนะครับก็คือการลงทุนไม่ได้มีแค่การลงทุนแต่ในหุ้นอย่างเดียว เราสามารถนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆได้อีกมากมาย ถ้าเกิดว่าเรารู้ถึงทิศทางตลาดเป็นอย่างดี สมมุติว่าถ้าเรารู้ว่าตลาดหุ้นเนี่ยกำลังจะเป็นขาลงนะครับเราก็จะทำการขายหุ้นออกมา แล้วก็เอาเงินสดเนี่ยย้ายไปอยู่ในสินทรัพย์อื่นๆ ที่มีทิศทางแนวโน้มราคาที่ตรงกันข้ามกับตลาดหุ้น หรือนักลงทุนบางท่านนะครับ อาจจะเปลี่ยนจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นหุ้นเนี่ยไปลงทุนกับผลิตภัณฑ์อื่นๆ อย่างเช่นพวกอนุพันธ์ หรือว่าจะเป็นฟิวเจอร์หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับ แล้วก็รวมไปถึงพวก ดี ดับเบิลยู อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะลงทุนได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงถ้าเกิดว่าเรารู้ถึงแนวโน้มของตลาดเนี่ย มันก็จะง่ายมากเลยนะครับ กับการไปลงทุนกับสินทรัพย์เหล่านี้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าแนวโน้มหลักของตลาดณปัจจุบันเนี่ยเป็นขาขึ้นหรือว่าเป็นขาลง ซึ่งวิธีการดูแนวโน้มตลาดนะครับ มันก็มีอยู่หลายๆวิธี อย่างผมเองนะครับ ก็จะใช้เป็นวิธีการดูกราฟเทคนิคนะครับ โดยใช้ indicator มาบอกซึ่ง indicator เนี่ยก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ ส่วนตัวผมเองก็จะใช้เป็นเส้น เอ็ม เอ นะครับ ก็จะมีอยู่สี่เส้น มีเส้น เอ็ม เอ ห้า วัน เส้น เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ วัน เส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วัน แล้วก็เส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันนะครับ ในการบอกแนวโน้มของทิศทางตลาด อธิบายเพิ่มเติมของเส้น เอ็ม เอ ที่ผมตั้งเมื่อกี้นะครับ มีอยู่ สี่ เส้นใช่ไหม เส้น เอ็ม เอ ห้า วันนะครับ ก็จะแทนค่าเฉลี่ยของราคา หนึ่ง อาทิตย์ เส้น เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ วันก็จะแทนราคาเฉลี่ยของทั้งเดือนนะครับ เส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันก็จะแทนราคาเฉลี่ยของ อ่า หนึ่งไตรมาสนะครับ ส่วนเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันเนี่ยก็จะแทนราคาเฉลี่ยของ หนึ่ง ปี ดังนั้นนะครับ เส้น เอ็ม เอ สอง เส้นแรกเนี่ยก็คือเส้น ห้า วันกับเส้น ยี่สิบสี่ วัน จะค่อนข้างอ่อนไหวนะครับ เราก็จะนิยมเอามาใช้ในการเก็งกำไรซะมากกว่า ส่วนใครที่จะเข้าไปถือลงทุนยาวนะครับ ก็จะเน้นไปทางเส้น เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นหลังสุด ก็คือเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันกับเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน แต่ข้อเสียของการดู indicator อย่างเดียวนะครับ ก็คือเมื่อมันมีการเปลี่ยนเทรนด์หรือว่าเปลี่ยนแนวโน้มเนี่ย เราจะรู้ช้ากว่าคนอื่นนะครับ แต่มันก็มีวิธีการที่ทำให้เราไม่ช้ากว่าคนอื่นนะครับ ก็คือให้เราดูจากแท่งเทียนประกอบด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแท่งเทียนดัชนีหรือว่าแท่งเทียนราคา ซึ่งวิธีการก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนเทรนด์ก็คือสมมุติว่าเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้นเนี่ย เราจะดูว่าแท่งเทียนเนี่ยมีการยกตัวขึ้นหรือเปล่านะครับ มีการสร้าง new high หรือว่าจุดสูงสุดใหม่ที่สูงกว่าเดิม หรือว่าจุดต่ำสุดนะครับ มีการยกตัวขึ้น อันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ของการเป็นขาขึ้น แต่ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนเทรนด์จากขาขึ้นเป็นขาลงนะครับ ก็ดูง่ายๆเช่นกันก็คือดูว่าแท่งเทียนราคาหรือว่าแท่งเทียนดัชนีนะครับ มีการสร้างจุดต่ำสุดใหม่หรือเปล่าที่ต่ำกว่าเดิม แล้วก็ไม่มีการทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นสัญญาณว่าแนวโน้มราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เราก็จะมาดูประกอบกับ indicator ที่เกิดขึ้นด้วย ถ้าเกิดว่ามันหลุดตรง indicator อันนี้เราจะมีการวางแผนว่าเราจะต้องขายออกมาส่วนหนึ่ง หรือว่าถ้ามันหลุดตรง indicator อันนี้เราก็จะขายอีกส่วนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนของเรานั่นเอง อันนี้ก็คือวิธีการดูจากกราฟเทคนิคนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ค่อนข้างเห็นชัดเจน แล้วก็เป็นวิธีการที่ค่อนข้างง่ายนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามือใหม่หลายๆคนเนี่ยสามารถนำไปปฏิบัติตามได้ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการดูจากพื้นฐาน ซึ่งวิธีการดูจากพื้นฐานนะครับ มันก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปเช่นกัน ซึ่งอันนี้มันก็จะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ บางคนอาจจะดูจากความถูกความแพงของค่า พี อี ของเซ็ตนะครับ เมื่อเทียบกับค่า พี อี เฉลี่ยแล้วมันขึ้นไปสูงกว่าเดิม หรือว่าต่ำกว่าเดิมมากน้อยเพียงใด ถ้าเกิดว่าค่า พี อี มันสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติเนี่ย เราก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่าในอนาคตนะครับ อาจจะมีแรงขายออกมา เพราะคิดว่าราคาหุ้นมันจะค่อนข้างแพงไปแล้ว เราก็จะมีการปรับพอร์ตของเรานะครับ ก็คือขายออกมาก่อน เพื่อเก็บเงินสดเอาไว้นะครับ รอวันที่หุ้นมันปรับตัวลงเนี่ย ค่อยเข้าไปซื้ออีกทีหนึ่งนั่นเอง เราสามารถเอากำไรของดัชนีเซ็ตนะครับมาหาแนวโน้มของตลาดได้ โดยวิธีการหากำไรของดัชนีเซ็ตนะครับก็ง่ายๆเลยก็คือเอาดัชนีเซ็ตณปัจจุบันเนี่ยมาหารกับค่า พี อี ในปัจจุบันที่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะได้กำไรของดัชนีเซ็ตแล้ว ถ้าเกิดว่ากำไรของดัชนีเซ็ตนะครับมันขึ้นไปสูงมากๆจนพีคนะครับเราก็จะสันนิษฐานได้ว่าในอนาคตนะครับอาจจะมีการขายออกมาดังนั้นเราก็จะขายออกไปก่อนนะครับเพื่อถือเงินสดเอาไว้รอให้กำไรของดัชนีเซ็ตเนี่ยมันลงมาในปริมาณที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยก่อนนะครับเราค่อยเข้าไปซื้ออีกทีนึง โดยปกติแล้วนะครับกำไรของดัชนีเซ็ตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ จุดนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยตามที่ผมลองคำนวณดูแล้วนะครับกำไรของดัชนีเซ็ตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ จุด ดังนั้นณตอนนี้นะครับก็หมายความว่ากำไรของดัชนีเซ็ตก็ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยที่เกิดขึ้น ดังนั้นมันก็แสดงให้เราเห็นว่าณปัจจุบันนะครับดัชนีเซ็ตก็ลงมาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำพอสมควรแล้วหรือเปล่านะครับเราก็ต้องไปพิจารณาเพิ่มเติมอีกนิดนึง แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือดูจากอัตราดอกเบี้ย ถ้าเกิดว่าแนวโน้มของทิศทางตลาดจะมีการกลับตัวลงนะครับเราก็จะเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยมันจะค่อนข้างสูงแต่ว่าถ้าช่วงไหนนะครับที่อัตราดอกเบี้ยมันค่อนข้างที่จะต่ำมากๆเนี่ยก็หมายความว่าณตอนนั้นนะครับภาพรวมของตลาดก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับที่ต่ำมากๆนะครับซึ่งในอนาคตมันก็มีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้ ซึ่งในปัจจุบันนะครับกนง.ก็ได้มีการออกมาประกาศถึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในปัจจุบันแล้วนะครับอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างต่ำมากๆเลยนะครับดังนั้นเพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาดูละกันว่าอัตราดอกเบี้ยต่ำขนาดนี้ภาพรวมของดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยควรจะต้องขึ้นไปต่อหรือว่าควรจะกลับตัวลงนะครับก็ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมอีกทีละกัน โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ